สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมาย ประจำวันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 โดยช่อง 3 HD ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12:15 น.ไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ โดยคุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 มูลซังคิมสอวังเสือ เจอกับซินวีโอต่อแย้มสวนที่พิกัด 116 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 เพชรเมืองดาบเพชรภูมิมวยไทย เจอกับ เพชรจักรดาว ดาวเด่นมวยไทยที่พิกัด 129 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่เอกเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท 140 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อย ระหว่างกฤษณะดาวเด่นมวยไทย เจอกับรักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทรา พิกัด 140 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 4 ปาไพรีสอสว่างยิม เจอกับลมอีสานต่อแย้มสวน 107 ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทย บวกส.สมหมายทั้ง 4 คู่ ก็เช่นเคยครับ หมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 มูลสังคิมสวังเสือ หรือว่าชื่อเดิมๆก็เป็นฉมวกเพชรสวังเสือกล้าวไกลสวังเสือตัวเดียวกันครับ เจอกับซินวิโอต่อแย้มสวนนักชกฝรั่งเศส ในพิกัด 116 ปอนด์นะครับ มาดูที่มุมแดงครับมูลสังคิมสวังเสืออายุ 20 จากจังหวัดฉะเชิงเทรา สูง 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 50 ครั้ง ซ้อมที่สวังเสือจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็นมวยซ้ายเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม แต่ว่าหายไปนานครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีชกไว้เมื่อ 22 กรกฎาคมปี 66 นะครับ ก็ เอาชนะน็อกยก 4 เดชอนันต์วอเวียงสะที่ศึกจ้าวมวยไทย ล่าสุดก็กลับมาชกไว้ก็ชนะคะแนนมงคลเพชรสองมงคลการช่างที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมปี 67 ที่ผ่านมาครับ ส่วนน้ำเงินซินวีโอต่อแย้มสวนอายุ 16 จากฝรั่งเศสส่วนสูง 172 น้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมชกมา 25 ครั้ง ซ้อมที่ต่อแย้มสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมนี่เองนะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย แข็งแกร่งแข็งแรงศอกคม ฟอร์มสดครับ4ไฟหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น3ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก3ฉลามสิงห์ดาบรันสารคามที่ทูปเตมีดอนเมือง ชนะคะแนนกีตาร์ CMA Academy ที่ราชดำเนิน ล่าสุดก็เอาชนะคะแนน มงคลเพชรสอมงคลการช่างที่ราชดำเนินครับ ครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงมูลสังคิมสอวังเสืออายุ 20 เป็นรุ่นพี่ 4 ปี กระดูกการผ่านมวยดีกว่าได้สูงได้ลอย แต่น้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่า 2 โลนะครับ ก็หายไปนานอย่างที่บอกครับเพิ่งกลับมาชกไว้1ครั้งเองนะครับส่วนน้ำเงินซินวิโอต่อเยี่ยมสวนเด็กฝรั่งเศส อาวุธครบเครื่องความสดชกประจำสม่ำเสมอ เวทปล่อยๆก็มากกว่า 2 โล ส่วนตัวผมมองว่า แดงมูลสังกิมสอวังเสือกระดูกเหลี่ยมมวยดีกว่านะครับ ต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนแต่ปลายๆน้ำเงินซินวิโอต่อเยี่ยมสวนจะอาศัยความสด ร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะมูลสังคิมสอวังเสือได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินซินวิโอต่อเยี่ยมสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาวครับ ต่อที่คู่ที่2เลยครับเพชรเมืองดาบเพชรภูมิมวยไทย เจอกับคู่ปรับเก่าเพชรจักรดาวดาวเด่นมวยไทยที่พิกัด129 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรเมืองดาบอายุ 26 จากจังหวัดกระบี่ส่วนสูง 173 น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 70 ครั้งซ้อมที่ เอเมรันยิมจังหวัดกระบี่นะครับก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมือ อาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีตั้งรับจับทางได้เดินเป็น ฟอร์ม3ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก2สิงห์พยัคฆ์ลูกสวนที่ ศึกก้าวมวยดีวิถีไทยชนะคะแนนอรรถพล สอเพชรพระธาตุที่ราชดำเนิน ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรจักรดาวดาวเด่นมวยไทยคู่ชกวันนี้ที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนน้ำเงินเพชรจากดาวดาวเด่นมวยไทยอายุ 18 จากนครศรีธรรมราชส่วนสูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 40 ครั้งซ้อมที่ดาวเด่นมวยไทยเกาะสมุย ก็เป็นมวยบู๊เดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสดครับ4ไฟล่าสุดยังไม่แพ้ใคร3ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก4ยกศิลาสอเทียนโพ ที่ราชดำเนิน ชนะน็อกยก5เป็นเพชรสอเวียงชัยที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนเพชรเมืองดาบเพชรภูมิมวยไทยที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ครับอย่างที่บอกครับทั้งคู่เคยใช้บริการกันมานัดล่าสุด เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับ รูปเกมก็แลกเตะแลกเข่ากันดุเดือด รูปเกมพลิกไปพลิกมานะครับ แต่ว่าเพชรจากดาวอาศัยความขยันออกอาวุธมากกว่าเบียดเอาชนะเพชรเมืองดาบได้ในที่สุดครับ ก็เป็นที่คาใจของฝ่ายเพชรเมืองดาบจึงต้องมีวันนี้ครับ ครับสำหรับผมนี่มองว่าเกมก็น่าจะเป็นแบบเดิมๆก็คือเพชรเมืองดาบตั้งรับดักสาดแข้งนะครับ ทรงมวยสวยงาม แต่ไปปลายน้ำเงินเพชรจากดาวจะอาศัยความสด เดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะรุ่นพี่ ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินเพชรจากดาวดาวเด่นมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับต่อที่คู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้ครับ ก็เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท140 ปอนด์ ของเวทีสยามอ้อมน้อยระหว่างกฤษณะดาวเด่นมวยไทย เปิดโอกาสให้รักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทราหรือว่านิวจอหงวนสสมานิตชลบุรี ได้แก้มือลังตาพร้อมมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพัน มาดูที่มุมแดงครับกฤษณะดาวเด่นมวยไทย อายุ 24 จากนครศรีธรรมราช ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 70 กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ100 ครั้ง ซ้อมที่ดาวเด่นมวยไทยเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ก็เป็นมวยเข่าอาชีพอาวุธหลากหลายนอกได้ในดี เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีนะครับ หลังจากหายไปนานก็กลับมา ใหม่ฟอร์มสดมากๆครับ3ครั้งหลังนี่มี ชนะน็อกยก 3 โชคนาทีหอยหวานโภชนาที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนอนุรักษ์ทีเด็ด 99 ที่ราชดำเนิน แล้วก็นี่ครับล่าสุดชนะคู่ชกวันนี้นิวจอหงวนสสมานิตชลบุรี ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 67 ที่ผ่านมา ส่วนน้ำเงินรักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทราอายุ 19 จากนครราชสีมา ส่วนสูง 172 น้ำหนักปล่อยๆ 67 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ100 ครั้งนะครับซ้อมที่ เดชเพชรสีทองปทุมธานีครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านเหลี่ยมเชิงดีดักสาดแข้งดักถีบดักแทงเก๋าเกมศอกคม5ไฟหลังชนะ3แพ้2 3ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยที่ทูปเตมีดอนเมือง ชนะนอกยก4โอท็อป ออกขวัญเมืองที่ราชดำเนิน แล้วก็นี่แหละครับล่าสุดแพ้คะแนนกฤษณะดาวเด่นมวยไทยที่ราชดำเนิน ครับ คู่นี้ต้องบอกว่านอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือ อย่างที่บอกครับในนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 67 ที่เวทีราชดำเนินรูปเกมนี้รักทุกคนนี่ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายกฤษณะก็เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีรูปเกมคู่ขี้สูสีครับกฤษณะได้ลูก เดินนะครับเบียดเอาชนะคะแนนในที่สุด วันนี้รักทุกคนนะครับได้โอกาสล้างตา โดยไม่ต้องรอนานนะครับก็โดยมีเข็มขัดแชมป์รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท140 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพัน ส่วนตัวผมมองว่ารักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทราถ้าจะชนะนี่ นัดนี้ต้องไม่ถอยจนเกินไปนะครับแล้วก็ต้องมีเตรียมศอกเตรียมอะไรมาสู้กับเข่าด้วยจึงจะมีโอกาสล้างตาได้นะครับ ครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินรักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทรานะครับเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาวครับ ถึงคู่ที่4ครับมาดูคู่ที่4ปาไพรีสอสว่างยิมเจอกับลมอีสานต่อย้ำสวน107 ปอนด์เท่ากัน ปาไพรีอายุ16จาก อำเภอพิมายนครราชสีมา ส่วนสูง158 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ51 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ50 ครั้งซ้อมที่ อาจศึกมวยไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดปอใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย5ไฟหลังยังอยู่ในช่วงขาลงครับ มีชนะ2แพ้3 3ข้างหลังก็มีชนะคะแนน M16 บ้านแรมบ้าที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้นอกยก4เพชรโกศลแบงค์ยูโรที่ราชดำเนิน ล่าสุดก็แพ้คะแนนขุนเดชสวังเสือที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินลมอีสานต่อแย้มสวนอายุ 20 จากจังหวัดเลย ส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ51 กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ 20 ครั้ง ซ้อมที่พยัคฆ์ภูหลวงจังหวัดเลยครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก แต่ว่าหายไปนานครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีแพ้น็อกยก1เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินที่ตะวันนาบางกะปิ ชนะน็อกยก3สะเก็ดดาว ช่างนายมวยไทยยิมที่ทูปเตมิดอนเมือง แล้วก็ล่าสุดแพ้น็อกยก2รถบทนายกเอท่าสลาที่ตะวันนาบางกะปิ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมปี 66 ที่ผ่านมานะครับ ก็หายไปประมาณ 11 เดือนเกือบปีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นแดงป่าไพรีสอสว่างยิมอายุ 16 เป็นรุ่นน้อง 4 ปี แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่า เสียเปรียบส่วนสูงนิดหน่อยนะครับ ส่วนน้ำเงินลมอีสานต่อเยี่ยมสวนได้สูงได้ลอย แต่ว่าชกชกหยุดหยุดหายไปนาน ต้นๆก็ดูว่าน่าจะคู่ขี้สูสี แต่ไปปลายผมมองว่า แดงป่าไพรีสอสว่างยิมจะอาศัยเหลี่ยมเข่าที่เก๋ากว่านะครับ เดินบทเดินเบียดปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะรุ่นพี่ลมอีสานได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงป่าไพรีสอสว่างยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยบวกสอสมหมายทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PK24 ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยบวกสอสมหมายประจำเสาร์นี้ คู่ที่ 1 ผมให้น้ำเงิน ซินวิโอต่อย้ำสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว อาวุธหลากหลาย ปลายมั่นคง คู่ที่ 2 ก็ให้น้ำเงินครับ เพชรจักรดาวดาวเด่นมวยไทย เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 3 ก็ยังเป็นน้ำเงินครับ รักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทาเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เหลี่ยมมวย IQ มวยดีกว่าครับ คู่ที่ 4 ให้แดงครับป่าไพรีสอสว่างยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว เข่าแรงแซงไปปลายครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ